นี่คำว่าว่างหรือสุญญตานี่มันแจกลูกออกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในบางกรณีเราต้องใช้ความหมายแห่งอนิจจังมาทำให้ว่าง ในบางกรณีใช้ความหมายแห่งทุกขัง ทุกขังอย่างนี้เอง มาทำให้มันว่าง ถ้าเจ็บขึ้นมาดูความเจ็บให้เป็นว่างไปเสียเลย บางกรณีก็ต้องใช้ความหมายแห่งอนัตตามาทำให้มันว่างโดยง่าย หรือถ้ารวมกันเข้าก็ได้เอามันว่าง ไม่มี อะไรที่จะเป็นดุ้นเป็นชิ้นเป็นก้อนเป็นตัวตนเป็นของตน นี่เราอยู่กับพระนิพพานพระนิพพานคือว่างถึงที่สุด เพราะมันไม่มีกิเลสมันก็ว่างเมื่อว่างก็เป็นนิพพานคือเย็นมันเย็นถึงที่สุดเมื่อมันจิตมันว่าง ในทางธรรมะก็มีคำสรุปว่านิพพานว่างอย่างยิ่ง เป็นคำอธิบายในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค ไม่ใช่พระพุทธภาษิตแต่เชื่อถือได้ที่พูดว่านิพพานว่างอย่างยิ่งนิพพานคือสิ่งที่ว่างอย่างยิ่ง ไม่ว่างยังไงก็ไม่มีกิเลสตัวกูของกูมันจะไม่ว่างยังไงเหรอ ในธรรมบทมีแต่นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ในปฏิสัมภิทามรรคมีนิพพาน ว่างอย่างยิ่ง แต่ไม่ใช่พุทธภาษิต ในธรรมบทมันแสดงอยู่เป็นรูปพุทธภาษิต นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ก็เพราะมันว่าง จากกิเลส เมื่อว่างจากตัวกูของกูแล้วจะว่างจากกิเลสทุกประเภททุกแขนงคือว่างจากโลภะโทสะโมหะ และกิเลสชื่ออื่น มันก็เลยเป็นสุขอย่างยิ่ง แล้วก็เย็นเป็นนิพพานชีวิตเย็น เราก็ได้ชีวิตเยือกเย็น เมื่อทำงานก็เย็นเมื่อพักผ่อนก็เย็นเมื่อบริหารก็เย็นเมื่อเจ็บไข้ก็เย็น เมื่อนอนหลับก็เย็น เรียกว่าถึงอุดมคติสูงสุด ของมนุษย์ จำไว้หรือเปล่าจดไว้หรือเปล่าให้ถือว่าพุทธบริษัทมีอุดมคติ เพราะว่า ชีวิตของเราไม่มีความทุกข์ และเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่าย ตัวชีวิตของเราอยู่โดยไม่ต้องมีความทุกข์ แต่มันไม่ใช่ว่าไม่มีความทุกข์อยู่เฉยๆ เคว้งๆคว้างๆมันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นนั่นแหละอุดมคติ ถ้ามีความทุกข์ใช้ไม่ได้ มันไม่ถึงอุดมคติ ถ้ามีความ ไม่มีทุกข์เป็นสุขอยู่เฉยๆก็ใช้ไม่ได้นะ มันเอาเปรียบเกิดนะ เมื่อไม่มีทุกข์แล้วมันก็ต้องบันดาลให้เกิดความสุข แก่ทุกฝ่าย ตัวเองด้วยผู้อื่นด้วย พระเจ้าทรงแนะนำเหมือนที่เราสวดทุกวัน เมื่อเห็นประโยชน์ตน ก็ทำให้เต็มด้วยความไม่ประมาทเมื่อเห็นประโยชน์ผู้อื่นก็ทำให้เต็มด้วยความไม่ประมาทเมื่อเห็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ก็ทำให้เต็มด้วยความไม่ประมาท หมายความว่าเราไม่มีความทุกข์ ก็ทำให้มันเป็นประโยชน์รอบด้าน นั่นอุดมคติ ไม่ต้องมากกว่านั้นตอนนั้นมันพอแล้ว คือมันถึงความหมายของนิพพานอยู่ในตัวแล้วเลยเป็นประโยชน์ด้วย พระอรหันต์ท่านต้องทำอย่างนั้น ไม่ใช่พระอรหันต์เป็นคนไม่ทำอะไร ฉันข้าวสุกของเขาเปล่าๆต้องเป็นผู้ไม่มีความทุกข์แล้วทำประโยชน์อยู่รอบด้าน แต่ว่าไม่ใช่พูดอย่างเอาเปรียบ ว่าแม้ว่าท่านไม่ได้ทำอะไร โดยตรงท่านก็เป็นตัวอย่างที่ดีอยู่ในโลก นี่ก็เรียกว่าทำประโยชน์ อย่างยิ่งอยู่แล้ว เรื่องนี้ไม่ลึกลับนี่ก็เอาไปพิจารณาดู เองตลอดเวลาที่เราต้องไม่มีความทุกข์ ในชีวิตของเราต้องเป็นประโยชน์รอบด้านเราทำให้ได้อย่างนั้นก็แล้วกัน ที่ผมก็ ให้คำอธิบายว่า ให้ทำทุกอย่างด้วยจิตว่าง แล้วเราก็จะมาถึงจุดนี้คือจุดที่ว่า ไม่มีความทุกข์ เป็นประโยชน์รอบด้านประโยชน์จะไหลออกมาจาก ผู้นั้น เหมือนกับน้ำพุ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น นี่เรียกว่ามีชีวิต ด้วยจิตว่าง ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง พักผ่อนด้วยจิตว่างบริหารกายด้วยจิตว่างเจ็บไข้ด้วยจิตว่างนอนหลับด้วยจิตว่าง สรุปแล้วเรียกว่ามีชีวิตด้วยจิตว่าง จะเป็นคนไม่มีความทุกข์เลย และผู้นั้นจะเป็นประโยชน์ โดยรอบด้านแก่ทุกฝ่ายและทุกคน มันหมดเท่านี้แหละสำหรับผมเท่าที่ผมศึกษาเล่าเรียนมามันหมดเท่านี้พุทธศาสนามันก็หมดเพียงเท่านี้ ตั้งต้นด้วยว่างแล้วก็จบลงด้วยว่าง แล้วไม่กลับวุ่นอีกต่อไปเพราะว่ามันมาอบรมจะดีแล้ว ก่อนนี้มันว่างตามธรรมชาติไม่มีการอบรม มันจึงวุ่นได้ พอมันวุ่นวุ่นวุ่นแล้วมันฉลาดฉลาดมันจะจับอบรมให้ว่างทีนี้มันจะกลับวุ่นอีกไม่ได้ นั่นไอ้ว่างแรกกับว่างหลังไม่เหมือนกัน ว่างทีแรกมันจะวุ่นก็ได้แต่ว่างทีหลังจะวุ่นอีกไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ตั้งต้นด้วยความว่าง ถ้าท่านเกิดในครรภ์มารดาก็เป็นเด็กทารกเหมือนคนทั่วไป ว่าง นี่ก็เกิดมาแล้วก็ตรัสรู้แล้วก็ว่างที่สุดนิพพานก็ว่างจริง เรื่องจิตประภัสสรก็อย่างนั้นนะธรรมดาเรามีจิตประภัสสรแต่ชนิดที่มันยังจะกลับมีกิเลสได้แต่กิเลสจะเกิดได้ จิตประภัสสรตามธรรมชาติ นี่เราอบรมจิตประภัสสรเพียงแค่ธรรมชาตินั้นให้เป็นจิตประภัสสรเพราะว่าการบรรลุมรรคผล ทีนี้จิตนั้นมันถูกอบรมเสียแล้วมันจะเป็นที่เกิดแห่งอุปกิเลสอีกไม่ได้ความเป็นประภัสสรก็ถาวรในตลอดกาล ผมอธิบายจิตประภัสสรอย่างนี้ก็ถูกด่าใครนายเสถียรโพธินันทะหรือใครก็ไม่รู้เอาใครด่าอย่างนั้น แต่เราก็ยังอธิบายอย่างนี้อยู่ ชั่วโมงครึ่ง เวลาเรียน แล้ววันนี้ก็พูดเรื่อง สุญญตา ซึ่งแจกลูกออกไปเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ขอให้มีชีวิตอยู่ด้วยสุญญตา ทำงานด้วยจิตว่างพักผ่อนด้วยจิตว่างบริหารชีวิตด้วยจิตว่างเจ็บไข้ด้วยจิตว่างนอนหลับด้วยจิตว่าง จบแล้วโว้ย มันไม่รู้จะไปไหน แต่มันว่าง คุณคิดดูถ้าว่างแล้วมันจะไม่จบยังไง มันไม่รู้จะไปไหน ไม่มีใครจะไปไหนแล้วก็มันไม่มีที่ไปไหน